ก้าวทั่วไทยวันนี้สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับก้าวกับช่องก้าวทั่วไทยนะครับอสังหาริมทรัพย์น่าลงทุนไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือว่าที่ดินโกดังโรงงานนะครับ ติดตามได้จากช่องนี้นะครับ และวันนี้เช่นเคยครับ ผมก้าวอยู่ที่ธัญบุรีคลอง6นะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีคลอง6นะฮะมีที่ดินขนาด 260 ตารางวาเป็นแปลงเล็กขนาดกระทัดรัดมานำเสนอให้กับทุกๆคนอีกแล้วนะครับ แปลงนี้นะฮะเป็นแปลงขนาดเล็กกระทัดรัดนะฮะ260 ตารางวานะครับเหมาะมากนะฮะในการที่จะซื้อเก็บไว้ลงทุนหรือว่าซื้อไว้ปลูกสร้างอพาร์ตเมนต์นะฮะเพราะว่าบริเวณแถวนี้นะฮะก็จะมี ธุรกิจอพาร์ตเมนต์เนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แปลงที่ดินแปลงนี้นะครับ มีขนาดเนื้อที่ 260 ตารางวานะครับหน้ากว้าง 41 เมตรนะครับและก็ลึก 25 เมตรนะฮะ ติดถนนตรงนี้นะฮะเป็นถนนสาธารณะนะครับเดี๋ยวผมพาดูแปลงที่ดินนะครับ แปลงนี้นะฮะอยู่ในซอยคลอง 6 ฝั่งตะวันออกนะฮะเป็นถนนเรียบคลอง 6 ฝั่งตะวันออกซอย 4 นะครับ หรือที่รู้จักกันในย่านนี้ก็คือซอยหมูน้ำแข็งนะฮะ นี่ครับแปลงนี้ฮะที่อยู่ด้านหลังผมตรงนี้นะครับนี่คือแปลงที่ดินขนาด 260 ตารางวานะครับหน้ากว้าง 41 เมตรนะครับแล้วก็ลึกอยู่ที่ 25 เมตรนะฮะลึกเข้าไปด้านหลังตรงนู้นนะฮะ เป็นแปลงขนาดย่อมขนาดกระทัดรัดนะฮะกำลังพอเหมาะพอดีแปลงไม่ใหญ่นะฮะ หาง่ายครับแปลงนี้ครับการเดินทางนะครับจากปากทางตรงถนนรังสิตนครนายกนะฮะเข้ามาคลอง 6 ประมาณ 2 กิโลเมตร ให้เลี้ยวขวาตรงหน้าประตูนะครับทางเข้าของมหาวิทยาลัยนะฮะเลี้ยวเข้ามายังซอยพรทิสาร 3นะครับหรือว่าตรงตลาด เหรียญทองนะฮะพอเลี้ยวขวาเสร็จปุ๊บนะฮะให้เลี้ยวซ้ายตรงเรียบคลองนะฮะฝั่งตะวันออก วิ่งมาอีกประมาณ 180 เมตรนะฮะจะเจอกับซอยคลอง 6 ฝั่งตะวันออก 4 นะครับหรือว่าที่รู้จักกันในแถวนี้ก็คือ ซอยหมูน้ำแข็งนะฮะ และจากปากซอยหมูน้ำแข็งตรงนี้นะฮะวิ่งมาอีกประมาณ 350 เมตรนะฮะก็จะเจอกับแปลงที่ดินแปลงนี้นะฮะซึ่งตั้งอยู่ทางฝั่งขวามือนะฮะสังเกตง่ายๆจะมีป้ายติดอยู่ตรงนี้นะฮะ และท่านไหนนะครับที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะฮะอยากจะขอรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะหรือว่าอยากจะขอพิกัดนะฮะก็สามารถโทรติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ 064-265-3526 นะฮะ หรือว่าจะแอดไลน์เพื่อสอบถามข้อมูลหรือว่าต้องการพิกัดนะฮะก็แอดไลน์เข้ามาได้นะครับเป็น @KTT Land นะฮะทั้งเบอร์โทรและก็ ID Line ขึ้นให้ตรงนี้นะครับผม และสำหรับท่านไหนนะครับที่ต้องการฝากขายที่ดินโกดังโรงงานอาคารพาณิชย์ต่างๆก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เช่นกันนะครับผมก้าวทั่วไทยยินดีที่จะเข้าไปหาท่านถึงที่นะครับและวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดอสังหาริมทรัพย์น่าสนใจใหม่ๆที่จะเข้ามานะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ